สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อสุผู้สุคนนั่นคือเก่าเนาะค่ะยายนิวกับมีข่าวมาอัปเดตข่าวสารเรื่องบอสบอยศิริชัยกับซ้อแอนเนาะจ้ะคู่นี้เพิ่นก็เฮงๆปังๆคักเนาะเราก็แซวเมียเราดีดี นอนดึกตื่นเช้าไม่ค่อยว่างดูแลตัวเอง แต่หัวใจอ้ายสดใสอยู่เด้แอนอรดีแฟนเพจ เกิดหยังขึ้นเนาะจ้ามาเบิ่งเนาะจ้ะเดี๋ยวนี้จะพาไปเว้าสู่ฟัง ก็คือว่าบอสบอยศิริชัยเนาะค่ะแล้วเราก็โพสต์แบบนี้ล่ะจ้ะ นอนดึกตื่นเช้าไม่ค่อยได้ดูแลตัวเอง ไม่ค่อยสดใส ขออภัยด้วยนะครับ #บอยศิริชัย พร้อมรูปหล่อๆเนาะจ้ะเนาะพี่น้องบอสบอยศิริชัยเราก็หล่อคัก แล้วเราก็แชร์หาเมียเราเนาะค่ะ หัวใจอ้ายสดใสอยู่เด้แอนอรดีแฟนเพจว่าซั่น FC หลายๆท่านก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเนาะค่ะเนาะ ท่านนี้เราก็ว่า ลูกแม่สดใส ลูกแม่รักครอบครัว ลูกแม่รัก และดูแลทีมงานเป็นอย่างดีสรุปลูกแม่เป็นคนดี อีกท่านนี้ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเนาะค่ะเนาะปาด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 หล่อคักลูกนี้สำหรับเราลูกไหนๆบอสก็หล่อกำลังใจจ้า อีกท่านนี้แล้วก็ว่ารักในหัวใจรักด้วยนิสัยรักเพราะมีแต่ให้ความหล่อก็คือของแถมจ้าแต่หล่อจริงๆนะรูปนี้ หัวใจสีส้มกับสีแดงสัญลักษณ์ AB เนาะค่ะเนาะ ขนาดบ่หล่อ ขนาดบ่ดูแลยังหล่อปานนี้ ถ้าดูแลตัวเองจะหล่อขนาดไหนคะบอส FC เพิ่นก็เข้ามาแซวอันเนาะเพราะหลายท่านหลายคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะเราก็หล่อคักอีหลีล่ะบอสบอยศิริชัยกับซ้อแอนอรดีเพิ่นก็เซิงสวยเนาะค่ะเนาะ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องยายนิวแคนาดาแหน่เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย